มาค่ะ สุผู้สุคนสวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินคือเก่าล่ะค่ะตำมั่วตำซั่วตำไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะค่ะ อยากกินหยังมีผักหยังโยนใส่เบิดบักแข้งบักเขือ <laughs> สะตอก็มีค่ะ โยนบัวบัวลงครกนำกันตำซัวซัวโลดค่ะ เว้ามาน้ำลายแตกหิว ไปย่างมาเมื่อยแหมค่ะ นี่มีหมากกระเจี๊ยบมีหมากแข้ง มาค่ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะช่วงบ่ายๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มามาค่ะ สุคนมาลวดจวดจาดนำกัน <laughs> มีหอดไส้กรอก ไส้กรอกอีสานข่อยก็มี เหลืออยู่สองอันเฮ็ดแตะพุ่นล่ะค่ะเหลืออยู่สองอัน เหลียวเห็นแน่บ่เหลียวเห็นแน่ก็ซ้ำเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังดอก สะตอ สะตอตำกันก็ชะอมบาดนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ ส้มเปรี้ยวหวานนัวครบรสเลยค่ะนี่ ถ้านึกอยากก็สิประมาณนี้ล่ะ ของไทยเฮา100%เด้อค่ะนี่ ที่ซื้อมามื้อนั้นของแขก ของแขกมันสิออกขาวๆไหมค่ะแต่ก็แซ่บคือกันนะ ข้าวเหนียวก็มีเลยค่ะข้าวเหนียวกินกับไส้กรอก มีเบิด <laughs> คันอุ่นใส่หม้อมันจั่งกรอบค่ะพี่น้องคันอุ่นใส่ไมโครเวฟมันเป็นนิ่มๆ แซ่บ ไม่หยังดอกมากินแก้เผ็ดซื่อๆ <laughs> ย่านเผ็ด เส้นเนาะเส้นนี้เดินเด้ยาวคักยาวแน่ แซ่บเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินบ่ปากบ่เว้ากำลังเพลิน <laughs> ครึ้มเบิดมื้อค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตก จั่งใดว่ากลับมาหนาวอีกแหม จะงึดบ่อากาศ ออกข้างนอกมันใส่เสื้อผ้าบ่ถึกแหมจ้ะ ยามเช้าแดดออก ตกบ่ายมาไปนั่งอยู่สวนลมวีวีอยู่ แบบ เส้น คำใหญ่ๆ เนาะค่ะ แซ่บ เอาเด้อค่ะ ลืมเว้าเลยค่ะ ไม่อยากกิน กินลืมเว้า ลางเทื่อลืมฮอดว่าเจ้าของเปิดกล้อง <laughs> กินหันมา มื้ออื่นก็บ่ว่างเบิดมื้อค่ะ มื้ออื่นพาลูกชายไปอันนี้ ไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ ไปวันพฤหัสก็สิทำงานไงจ้ะ ส่งใหม่เสื้อใหม่ โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ